ผู้ใดอัน ผู้ใดอยากได้ก็โลละสองร้อยผู้เด้อค่ะเด้อมันไกล
โบละก็ผู้ใดชวนละไปว่านี่
บ่สู้
ไปว่านี่
แม่นอยู่บ่
ก็น้ำบ่แม่นบ่คือบักก็อัน บ่บ่เป็นหน่วยคือหมักเกาลักได้บอกเขา
ก็น้ำชนิดนี้บ่ได้คือหมักเกาลัดอันใหญ่เด้อค่ะมันสิหน่วยน้อยเด้อค่ะเด้อ
ไม่รู้ผู้ใดยกมาละ
แต่
พามาโลดหน่อย
แต่ความแซ่บมันน่ะแซ่บอีหลีเนาะค่ะเนาะ
ไปพาไปหรอก
มะโก
โอ้ก็แซ่บเนาะ
มะโกอันนี้เบิ่งเด้อค่ะเพิ่นสิต่อยมาให้เบิ่ง ทางเด้อค่ะป้อ
เอาเป็นพวงเอาเป็นพวง
พัวออกมาเกาะลงมาโลดแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ
นี่นะพวงนี่โอ้
เดี๋ยว
นี่ต้นต้น
แกล้งไปแล้วมันเห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้จะได้มะมันนะ
มันหก
เฮาเอาไปเพาะกล้ามันสิขึ้นอยู่บ่ฮะ
คือขึ้นคือกัน
เฮาขายต้นกล้ามันไม่ได้ใหญ่
นี่
คือเนาะ
คืน
เฮามาหาว่าเฮาขายต้นกล้าเลยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเลยต้นกล้ามัน
แม่นอยู่ดอก
ค่อยว่าสั้นเอาแบบนั้นดีกว่า
เออ
โอ
มันบ่มีมัน้บ่มีบอกมันลง
ชุบมาแก้เดี๋ยวได้มาแก้เจ้าเมืองต้นกล้า
คือกว่าเนาะ
คือดอก
แกงนี่แหละ
มันบ่มีไผเฮ็ดหั่นนะ
บ่ลุงมันบ่ได้ออกติมันบ่ได้อันนั้นติเดียวนี้
เนี่ยเด้อค่ะเด้อ
ฮะ
มันบ่มีกกมันตกลงมาติ
ก็จังจังเบิ่งต้นดอกก็มีเขาก็ยับขึ้นบางเทิงกันแหละ
ยังยับอีกอยู่เด้อค่ะเด้อบ่ได้แม่น
โอ้ยผู้ยังไม่ถึงป้อมยังนึกไก่
นี่เด้อค่ะลักษณะของมะกอเด้อค่ะเด้อ
มะกอหนามค่ะ
มะกอน้ำ บ่นี่เด้อค่ะเด้อไผบ่เคยเห็นก็ได้โอ้แม่นอีหลีในอันน่ะ
มันบ่ยากหรอกใช้ ใช้น้ำทางบ่ยาก
อืมเนาะค่ะเนาะนี่
ใช้มาน้ำหลังไหวอยู่บ่เท่านั้นเลยครับ
คันผู้ใดอันสนใจต้นกล้ากับต้นกล้าร้อยห้าสิบเด้อค่ะเด้อ
เออ
ต้นหนึ่งที่กล้าขายเด้อค่ะเด้อ
ใส่กระอย่างรถ
เนาะ ลักษณะหมากมันจะเป็นจังซี่เด้อค่ะ หมากกอน้ำที่เด้อค่ะ เด้อค่ะ
บวบลม
ค่ะ
มักบวบลมเขาแก้อันโรค
ไตโรคเบาหวาน
ไตโรคเบาหวานเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะ นายพรานเพิ่นกำลังอันเอาผู้ใดสนใจออเดอร์มากะหาส่งให้ได้เด้อค่ะเด้อ
โอ้ย
นี่นี่นี่ทั้งหลังนี่เป็นปล้มเลยนี่
เอาไหมให้เรา
เออ
โอ้
มันก็ปีนคือกัน
อันนั้นได้อีบ่นะ
ได
ฮะ
้
ฮั่น
เหมือนกันนี่
โอ้ยไม่เขา
เอาไม้ให้เรา
ประกาศไม่แล้ว
หั่น
เบิ่งเด้อค่ะ
อยู่ไกล
เอาหั่นเอา
ความยากลำบาก
ผู้ที่อยู่
อันเพิ่นส่งโลเท่าใดคะอันนี้ค่ะ
โลละ
เขาบอกเคยส่งเขาแค่
อันจะสุว่าโลละถึกๆได้มาหายาก
แค่มั่วต้องการ
แม่นก็ยังว่าอยู่ฮันเด้หาต้นนึงนะคะ
เออ
เออ
โอ้ย
แต่ว่าเพื่อสิเห็นมันนี่ก็บ่ได้แม่นง่ายเด้อค่ะเด้อ
ยาบุได้อยู่ขโมยผ้า
เอาผ้าหานเอา
ขึ้นไปฮอดพุ่นอ๋อ
ตีคุกเอาเลยเนาะโอ้
ถึง
ลงลงลงอย่าขึ้น
นี่นี่นี่ก๊กนี่มาหานเอาก๊กนี่ก่อนนี่
นี่เนี่ยต้นน่ะ
เอาหมดอีละ
อ้วนน่ะต้นน่ะจุ่มบักใหญ่หนึ่งผู้ผู้ผู้
อืม พูดเอาต้นตัวมันง่ายหมดเลย
เอานี่ละเอาเบิดนี่ละยังสิเอามาต้มน้ำยาหนูก็อยากได้
โอ้
โอ้อันนี้บ่ บวบล้มเลยนี่ฮะเจ้าว่าหูจักคือบ่หูจัก
บ่ฮู้จักแล้วข่อย
บักเอาลงไปยังลุง บักกันแล้ว
บักช่วยกันเลยไหม
ค่อยหา
เดี๋ยว มา
แกเบาหวาน
เป็นบวบลม เอาไปแก้รักษาโรคไต โรคอย่างอีก
ความดันเบาหวานบ่
ความ ความดันเบาหวาน เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรเด้อค่ะเด้อ ใครต้องการที่อยากได้กะ มีออเดอร์มากะสิส่งให้เด้อค่ะเด้อโลละเก้าสิบบาทหักของหายากยากเด้อค่ะเด้อแบบนี้เด้อ ของหายากเด้อแบบนี้เด้อค่ะเด้อ
เป็นเรื่องเขาขายหักไม้เด้เขามีขาย
อืม อ๋อก็ห้อง
เอามันเบิดแล้วลุง
ให้เด้อค่ะเด้อ มันเป็นยาสมุนไพรเด้อค่ะเด้อ มักบวบลม เขาเว้า แก้ความดัน
หมดหลาย
แก้
ว่าหมดมักเถอะเด้อ
ความดันกับอหย่างเหรอ
เบาหวาน
เบาหวานความดัน โรคไต
จ้ากระเพาะ
โรคไตแล้วก็กระเพาะนำ วิธีการอันกินกับต้ม ต้มกินเด้อค่ะเด้อ
แห้งเขาต้องต้มเออเคี่ยวต้มดิบก็ได้
เพิ่นว่าอันต้มดิบก็ได้ ต้มแห้งก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ต้มเลย
อืม
อย่างนั้น
เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
อ๋อถึงน้ำเรือเขาตากแห้งชุมเขาก็บ่ต้องเอา เครือออกเขาก็ปลูกไว้ตามต้นไม้
อืม อืม นี่ก็เป็นสมุนไพรอีกแบบหนึงเด้อค่ะเด้อ
เขาเป็นมันก็
เด้อค่ะต้นนี่ดกดกมาก่อ
เดี๋ยวชุมเป็นก็มีชุมมันดำมันนี่มันก็แก่แล้วก็มี
ไปดูดูเจ้า
โอ้ยหมดแดงละสามหัง
ใช่ มดแดงส้มอีกต่างหากเอาย้ายถือกล้องไว้เดี๋ยวสิไปนูม เดี๋ยวเดี๋ยว
แห้งแท้ เห็นแล้ว
โอ้
ฮัน
นี่ชุมน้อยนี่ก็ได้
นี่เด้อค่ะเด้อ
เหาะแล้วนี่ป้อมก็ได้ก็ขึ้นมาก็เสียค่าไปค่ายกล้องเลย
ตกแล้วตกแล้วค่ะ
มักมาด้วยเบิ่งดู
ลนแล้วค่ะลนแล้วค่ะกำลังลนเด้อค่ะ
ชาลังก้นค่ะ
กำลังลนค่ะอ่าลนก็เห็นแต่อันนี้มันเด้อค่ะ
ฮันฮันบ่เข้าบ่ก้มเก็บก็บ่เห็นนี่เด้มากมันนี่
ค่ะ
บ่เห็นเห็นแต่โอ้มันเอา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 ถืออยู่นี่
มามาถือถือไป
ดีต้นนี้ก็ได้
อืมสมกับมาเนี่ยเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะลักษณะต้นมะกอกน้ำ อืม อืม นี่เด้อค่ะเวลามันอัน ออกออกมากมันสิแตกมากสิ
หาเด้อ
เก็บอันนี้มาแกะเอาอ่ะโอ้ยหอมบ่เป็นหน่วยค่ะ ล่นนะสิได้ยังไง มันเป็นมือจิ
เป็นอยู่บ่เบิ่งเนาะ
แกะบังนู้ยาใส่ใส่ถุงมือค่ะ แกะบังนู้
โอ้ยน่ะ
มันไม่อ่อนบ่
น้ำสั้นแล้วมันอ่อนนะเขามัน
มันบ่แตกเนาะ
เฮ้อมันดำใครยอแกะบ่แตะก็ได้
อืม
นี่เป็นดอกนี้เอาคนไหน
โอ้ยดีใจหมดเมื่อกี้เห็นเต็มต้นขึ้นเลยพวก <laughs> ที่มัดกระยังจะขึ้นตามก็
อืม
อืม
แดงอยู่
อืม
เขาเว้าอยู่แถวบ้านโคกเขาไปเอาแต่ป้อมป้อม อืม
เฮ็ดแดงออก
เด็กก็ง่ายแล้ว
โอ้ต้นก่อเด้อค่ะเด้อนี่ก่อน้ำแม่นหมดว่าซั่นเฮ็ดแดงออกแม่นหมดเพิ่นว่า แต่อัน
เอาเลยแม่ ยาพี่สัก
เจอ
ยาไปเอารถ เดี๋ยวยาแน่นอน
เบื่อ
พอเดี๋ยว เอาแล้วไปเลย
เบื่อพอยา
พ่อที่โอนขึ้น ยาแล้วมึง
อืม แม่นหมดต้นมันหักมากมันบ่ออก
ว่าเตะกูนึงดาวดอกโอ้
เขามาหมายเบิ่งคือแบบนี้แหละ
ว่า
เก้าเขาสิขึ้นมาเบิ่งก่อนไหน
เออ
ย่างไปยิงไป มันหักมันบ่แก้ อยู่ต้นนี้ก็แล้วพอแปะอยู่
เออนั่น นี่นี่ป้อมกำลังออก
แต่แล้วก็เอานี้ว่ะ
อ๋อ
เจ้าก็น่าคือเว้าเลยเนาะ
ผู้มากมันสิคือ มักเงาะเด้อค่ะเด้อ อันเด้อค่ะลักษณะมันต้นนั้น โอ้ยดกแต่ต้นนี่ค่ะ
ลูกน้องมาเบิ่งพี่ดูเนี่ย
<laughs>
นี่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 
อืม
นี่มันสิอยู่ลักษณะนี้
เนาะ
ถ่ายเขาเบิ่งดูมันสิอยู่ลักษณะนี้
อ๋อ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะมะกอน่ะน้ำ อืม พอมันแตกนี่สิยอมขึ้นเลยนี่
อืม
ขึ้นไปฟาดเอาเลย
เออมันพระลงมามันบ่ได้มันบ่เป็นได้แล้วอัน
มันมีหน่วยดำอยู่ด้วยเนี่ย
หน่วยดำเหี่ยวเด้อ
อืม
บ่แตก
มีหน่วย เพราะว่ามันมีหน่วยแก่นำอยู่นี่ พวกนี้ค่ะ
แกก็บ่ได้ดอก ไปคือเพิ่งป้อมพุ่นแหละ
อ๋อ อืม วิวธรรมชาติสวยงามเด้อค่ะเด้อ